คุณพอมีเวลาไหมครับ คุณเป็นคนไทยหรือเปล่าครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณพูดภาษาเกาหลีได้ไหมครับ ไม่เป็นไรครับ คุณอยู่ที่เกาหลีมานานแค่ไหนแล้วครับ อ๋อเหรอครับ เราเป็นคริสเตียนครับ คุณเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูไหมครับ ผมมีข่าวดีกับพระเยซู คุณพอจะมีเวลาบ้างไหมครับ ผมขอเวลาสักครู่ได้ไหมครับ ขอบคุณครับที่ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับพระเยซู คุณมี KakaoTalk หรือ LINE ไหมครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ ผมจะติดต่อกับคุณได้ทางไหนบ้างครับ ถ้าคุณสนใจติดต่อผมได้ตลอดเวลานะครับ ทาง LINE หรือ KakaoTalk ได้นะครับ คุณอยากจะเรียนภาษาเกาหลีไหมครับ คุณสามารถเรียนกับผมได้นะครับ ผมสอนให้คุณฟรีครับ เวลาไหนก็ได้ครับ มีพระเจ้าผู้ที่สร้างโลกและทุกสิ่ง พระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียว พระองค์ทรงสร้างมนุษย์และทรงรักทุกคน แต่มนุษย์ไม่เชื่อฟังในพระเจ้าและไม่ฟังคำสอนของพระเจ้า และทำบาป เพราะบาปทุกคนจึงถูกลงโทษในโลกนี้ ความทุกข์ยากและความยากลำบากทั้งหมดเกิดจากบาปนี่เอง อย่างไรก็ตาม มนุษย์ไม่สามารถแก้ปัญหาความบาปได้ด้วยตัวของเขาเอง เพียงเพราะว่าคุณมีชีวิตที่ดี แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้รับการอภัยโทษจากพระเจ้าได้ บาปของเราที่มีต่อพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่มาก จนแม้แต่การให้ชีวิตของเราก็ไม่สามารถให้อภัยได้ แต่ว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์ จึงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ แม้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า แต่พระองค์ทรงกลายเป็นมนุษย์และทรงทนทุกข์ พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อการลงโทษที่เราสมควรจะได้รับ แต่เพราะพระเยซูเราจึงไม่ต้องถูกลงโทษอีกต่อไป พระเยซูทรงรักเราและยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้เพื่อช่วยเรา พระเยซูจะเสด็จมาอีกครั้งในตอนท้ายของโลกนี้ และจะนำเราไปสู่อาณาจักรนิรันดร์ของพระเจ้า ถ้าคุณเชื่อว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์เพื่อคุณ พระเจ้าจะทรงให้อภัยคุณและช่วยให้คุณรอดจากบาปเช่นกัน เชื่อในพระเยซูในฐานะพระผู้ช่วยให้รอดของคุณ พระเยซูทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคนทั้งโลก ผู้ที่ไม่เชื่อในพระเยซูจะไม่ได้รับการอภัยบาป และจะต้องตกนรกชั่วนิรันดร์ บรรดาผู้ที่เชื่อในพระเยซูจะได้รับพระพรของพระเจ้า และไปสู่สวรรค์อันเป็นสุขนิรันดร์ ขอให้เชื่อในพระเยซู ฉันอยากให้คุณเชื่อในพระเยซู คุณอยากจะเชื่อในพระเยซูไหมครับ แล้วจงตามเรามาในคำอธิษฐานด้วยกันครับ ลองศึกษาเกี่ยวกับพระเยซูดูก่อนไหมครับ คุณอยากจะเรียนพระคัมภีร์ไหมครับ ขอบคุณครับที่ได้รับข่าวเกี่ยวกับพระเยซู